อันนี้ขบวนพระอุปคุตนะ ขบวนพระอุปคุตนะครับ ขบวนพระอุปคุตนะ ไฮไลท์ของงานไฮไลท์ของงาน ตามหลัก โอ้โหเอาจังสั้นเลยบ่ครับ อันนี้เป็นไฮไลท์ เอาโจมา เอ้า เจออีกแล้วเด้อ โจผจญภัย
นมัสการพระธาตุพนม การเชิญดอกดาวเรืองลำโพงข้าวสาร ญาติโยมที่มาจากบางจังหวัดต่างชาติอธิษฐานเขาทำอะไรอันนี้คือประเพณีนะครับอัตลักษณ์ ในงานนมัสการพระธาตุพนมจะมีเฉพาะในงานบุญเดือนสามจะมีเฉพาะในการอัญเชิญพระอุปคุตนะครับทั้งที่เป็นอัญเชิญขึ้นแล้วก็อัญเชิญลงนะครับก็จะมีการนำเอา ดอกไม้นะครับ ข้าวสารโรยนะครับเข้าสู่เสลี่ยงต่างๆที่เป็นเสลี่ยงพระอุปคุตและก็เสลี่ยงเครื่องสักการะตอนนี้นะครับเครื่องสักการะทั้งห้าชุดก็กำลังเข้าสู่ลานองค์พระธาตุพนม พอเข้าสู่ลานพระธาตุแล้วก็จะเวียนรอบองค์พระบรมธาตุ นะครับทั้งหมดด้วยกัน รอบเรียบ ขออนุญาตได้ประชาสัมพันธ์ว่าเราจะเวียนรอบพระธาตุหนึ่งรอบนะครับหนึ่งรอบหลังจากนั้น องค์อุปคุตก็จะขึ้นสู่บนพระวิหาร ขึ้นสู่บนพระวิหาร ใช้สิ่งนี้ประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่ นะเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่เคลียร์เส้นทาง นะครับในการ เข้าสักการะนะครับเราจะเวียนรอบองค์พระบรมธาตุนะครับ อย่างตอนนี้ เป็นคณะของ เครื่องสักการะนะครับได้รับความอนุเคราะห์จากมทบสองหนึ่งศูนย์แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากมทบสองสองแล้วก็จากอส นะครับอำเภอธาตุพนมนะครับเป็นผู้อัญเชิญเครื่องสักการะที่จะประดิษฐานในองค์พระบรมธาตุแล้วก็มีคณะบรรเลงโดยลูกหลานคำต้อง นะครับเป็น ครอบครัวใหญ่ที่มีประวัติความเป็นมาในการรักษา การบรรเลง พิณพาทย์ของอำเภอธาตุพนมมานะครับตอนนี้ก็ได้นำมาแสดง ในขบวนนี้ด้วยนะครับเป็นลูกเป็นหลาน ชาวธาตุพนม นามสกุลทั้งหมดก็น่าจะเป็นคำต้องเกือบทั้งหมดเลยนะครับแต่เพราะว่าเป็นการรักษาอัตลักษณ์ลูกหลานไว้นะครับให้ลูกหลานได้ศึกษาได้เรียนรู้และก็ได้สืบสาน การเล่นพิณพาทย์ไม่ว่าจะเป็นปี่ฆ้อง โปงลางนะครับกลองพิณอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ต้องขออนุญาตว่านี่เป็นครอบครัวใหญ่นะครับเป็นครอบครัวคำต้องณตอนนี้นะครับทาง หัวหน้าส่วนราชการนะครับก็รอ รอสักครู่นะครับนะครับก็เชิญท่านผู้ว่าด้านหน้าเลยนะครับ เชิญท่านผู้ว่ารอด้านหน้าเลยนะครับ พระสงฆ์นิมนต์เลยครับอาจารย์ขึ้นมาเลยครับ พระอาจารย์ขึ้นมาเลยครับขอนิมนต์พระสงฆ์ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่เลยนะครับ ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ครับนิมนต์พระสงฆ์ครับ ขออนุญาตนะครับให้พระสงฆ์ท่านนั่ง ประจำที่บนพระวิหารหลังจากนั้นก็เราเสลี่ยงพระอุปคุต ครับ ตอนนี้นะครับขบวน ต่างๆก็กำลังจะเข้าสู่พระธาตุพนมเป็นขบวนพระอุปคุตครับบนเสลี่ยงสวยงาม ตามไปด้วยพระโอกาสพระธาตุพนมต้องขอเจริญพรขอบคุณทุกท่านนะครับ ร่วมในขบวนอัญเชิญพระอุปคุตในครั้งนี้นะครับในครั้งนี้ เชิญหัวหน้าส่วนราชการนะครับบนพระวิหารพระแก้วและก็ขอนิมนต์พระเจ้าคุณพระศรีวิสุทธิเมธี นะครับบนพระวิหารพระแก้วครับพร้อมด้วยคณะสงฆ์ที่จะร่วมพิธี ในการ ถวาย
มันเนาะครับ ผุดซ่อนเนาะครับอันนี้ก็จากเมืองยโสธรครับเพิ่นกับมาร่วมบูชาเอาอีก หนึ่งร้อยบาทนะครับต่อมาก็ขออนุโมทนากับคุณแม่สมัย ปัตมาเนาะครับอันนี้จากนครสวรรค์เพิ่นก็มาร่วมบูชาอีกหนึ่งร้อยบาท ต่อมากับพี่คุณแม่สะอิ่งเนาะครับเนาะพุทธขุนพลเนาะครับอันนี้จากนครสวรรค์อีกหนึ่งร้อยบาทนะครับบอลบอลได้ครับเนี่ย เอาก้อนออกมือได้สามสเต็ปอ่าสเต็ปไอสเต็ปมัน เอาจัดเต็มนะครับผมเป็นเนาะครับมือแรกแหกมัน นะครับในงานโค้งนะนะครับก็บอกว่า เอามาร่วมในเรื่องเรื่องท่านร่วม นาบอกเก้าบอกครับผม ครับมาแล้วก็มาบูชาเอาครับ ครับขอบคุณของข้ากัน ไปก่อนครับนะครับครับคนในพี่น้อง ครับคณะสายบุญนะครับท่านตั้งจิตตั้งใจ นะครับเดินทางมาจากบ้านเพื่อนแล้ว นะครับเพื่อมาเที่ยวงานนะครับ นมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับในปีนี้นะครับเนาะ ขอร่วมว่าบูชาเอานะครับเนาะ เรียกก็ นะครับเป็นถวาย นะครับเป็นองค์พระธาตุพนม เรียนเชิญได้ครับภาคโอกาส ได้นะครับมาหอดมาถึงแรก นะครับเสร็จภารกิจทางอื่นแล้ว ขอเรียนเชิญนะครับมาร่วมโอ้ครับสวัสดีครับท่านโอ้นี่นะครับผู้ใจบุญ เอาไปหยอดตู้นะครับท่าน เอาหยอดตู้เลยครับท่านอ่าครับอันนี้ครับคณะผู้ท่านสมาคมนะครับของนครพนม ใช่ไหมครับ